จังหวัดศรีสะเกษออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ควบคู่จังหวัดเคลื่อนที่เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทัน วันนี้ครับที่โรงเรียนบ้านอีซ้อยหมู่ที่ 7 ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและก็ให้บริการทันตกรรมฟรีแก่ประชาชนนะครับซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็ได้บูรณาการร่วมกับการบริการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อที่จะให้บริการและก็ติดตามรับทราบปัญหาความเดือดร้อนในระดับพื้นที่ควบคู่กันไปครับโอกาสนี้ผู้เข้าร่วมในพิธีก็ได้พร้อมใจกันแสดงพลังความจงรักภักดีและแสดงจุดยืนในการร่วมปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ร่วมกันมอบชุดยาสามัญพระราชทานมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมมอบเงินสงเคราะห์ให้กับเด็กนักเรียนยากจนนะครับมอบถุงบรรเทาทุกข์แก่ผู้ด้อยโอกาสและก็มอบไม้เท้าให้กับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการเดินสำหรับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดศรีสะเกษสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 28 นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2513 จนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา 54 ปีนะครับปัจจุบันนี้ครับจังหวัดศรีสะเกษประกอบไปด้วยแพทย์ปัจจุบันนี้นะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจะมีแพทย์120 คนทันตแพทย์112 คนเภสัชกร127 คนพยาบาลวิชาชีพ 1,013 คนอาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่นๆ 2,263 คนและอาสาสมัครสายสนับสนุน963 คนรวมทั้งสิ้นก็ 4,598 คนครับในการออกบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวก็มุ่งสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าและก็เป็นการร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการบำบัดทุกข์ให้ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอย่างทั่วถึงครับกิติทิพย์รักษาถ่ายภาพกิติภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน